ดคุยกับพี่สุโชติ ถิรวรรณรัตน์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ เมื่อคืนนี้
อืม
ธนาคารกลางสหรัฐตามคาด
ค่ะ
นะฮะก็ขึ้นดอกเบี้ย 0.5 แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเขาไปดู dot plot น่ะแล้ว dot plot น่ะมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะพี่สุโชติมองอย่างไรล่ะ
ครับ ก็อันดับแรกก่อนนะครับ ก็คือถ้าดูจาก action ต่างๆนะฮะในสินทรัพย์ตลาดสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกเนี่ย action ค่อนไปทางที่ไม่ได้กังวลมากนัก
ค่ะ
นะฮะคือทุกอย่างยัง in line อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในเรื่องของ Fed Fund Future เนี่ย ยังคงมองจุดสูงสุดของดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยคืออยู่ในกรอบ 5 ถึง 5.25 คือไม่ได้ต่างกับที่ตลาดคาดการณ์กันมากนักนะฮะแล้วก็ไม่ต่างกับที่ฝ่าย research เราคาดการณ์มากนัก นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันอยู่ นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไป
อืม
คือพอไปดูตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆเนี่ยทุกอย่างใกล้เคียงกับ เหมือนเดิมนะฮะก็คือไม่ได้เคลื่อนไหวในลักษณะที่ตกกระจายรุนแรง หรือเป็นลักษณะที่ปรับบวกขึ้นแบบรุนแรงนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนนิ่งนะครับ ในส่วนของตัวบอลนะครับนิ่งนะครับ ตลาดหุ้นทางฝั่งเอเชียเช้าวันนี้ถูกแรง take profit นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากนะครับ
อืม
เป็นแรง take profit เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมต่างๆ ผมเชื่อว่าเป็นลักษณะของ neutral นะครับ แล้วก็ เรายังเชื่อว่านะครับปลายปีนี้ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้าเนี่ย fund flow น่าจะยังมองไทยเนี่ยเป็นที่พักเงินได้อยู่นะฮะเพราะว่าเราลองทำตัวเลขต่างๆ ในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่า emerging Asia นะ emerging market ในอาเซียนแล้วกัน เป็นกลุ่มประเทศเดียวที่ยังเห็นภาพของการเติบโตของ GDP ในปีหน้าได้อยู่
กลับ
นะครับยังเป็นกลุ่มประเทศกลุ่มเดียวเลยนะฮะที่ยังเห็นได้อยู่นะครับรวมถึงไทยเองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับ พอมองไปทางยุโรปก็ไม่ดีนะฮะไปอเมริกาก็ไม่ดีไปเอเชียเหนือก็ไม่ดีนะครับก็เหลือทางเราเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
fund flow ยังเข้าต่อเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการถูก take profit เช้านี้เล็กๆน้อยๆนะครับย่อลงมานะครับผมก็เชื่อว่าเป็นโอกาสซื้อสะสมนะครับแต่ก็ย้ำนะฮะผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยังสดใสต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่1เดี๋ยวไตรมาสที่ 2เราค่อยว่ากันเพราะมีปัจจัยลบค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้
อืม
อืม
เนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ใช่จังหวะขายนะครับเป็นจังหวะที่ย่อซื้อเก็บก่อนนะครับ
กลับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะย่อลงมาจุดไหนล่ะฮะที่จะซื้อ
ครับอันดับแรกก่อนมาดูในเชิงของเทคนิคเข้ามาประกอบบ้างนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆทรงมาดีแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะค่อยๆ
มองกรอบเลยครับ
sideway up ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่เป็น downtrend line ของเขาแถวๆบริเวณ 1649 นะครับ1649นะครับแต่ว่าต้องพ้น 1640 ให้ได้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่พ้น 1640 นะครับจะเป็นลักษณะของการพักลงมานะฮะเป็นลักษณะของการพักลงมานะครับยังไม่พ้น 1640 นะครับผมมองการพักลงมาตรงนี้เนี่ยนะฮะผมมองแนวรับของเขานะครับอยู่แถวๆบริเวณ 1626 นะฮะ1626นะฮะ1626นะครับมันจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200 วันแบบ SMA จะอยู่แถวๆ1625 นิดๆนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ตัวเลขแบบนิดนึงก้ำกึ่งไว้หน่อยตรง 1626นะฮะตรงนั้นเป็นจุดรับแรกนะฮะแล้วก็รับถัดไป 1622 นะครับถ้ารับอยู่ตรงนี้เนี่ยยังโอเคที่จะรับแล้วขึ้นต่อ นะฮะยังโอเคนะครับที่จะรับแล้วขึ้นต่อนะฮะแต่ถ้าหลุด 1622 เนี่ยน่ากังวลนะครับอาจจะต้อง short against port แล้วก็ลงไปรอรับใหม่ที่
อืม
low เดิมข้างล่างนะครับแถวๆบริเวณ 1610 นะครับก็คงต้องเล่นเป็นกลยุทธ์ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวเล่นกันนิดนึงนะฮะ
ครับผมเน้นทยอยรับนะประมาณ 1622นะ
ครับเน้นทยอยรับดีกว่านะครับ
ครับครับอย่าบูอย่าบูตอนนี้นะฮะเน้นแนวรับก่อนนะครับแล้วหุ้นที่น่าสนใจอะครับเป็นหุ้นไหนอย่างไรครับ
อืม <laughs>
ครับหุ้นที่น่าสนใจนะครับก็ตัวแรกนะฮะเอาไว้เข้ากับธีมนะฮะผมยังชอบตัว WHA อยู่ในกลุ่มนิคม นะกลุ่มนิคมเนี่ยนะฮะก็จริงๆเนี่ยข่าวมันเห็นแล้วแหละว่าเขาค่อยๆทยอยเข้ามาแต่มันยังไม่โชว์ในกำไรในงบ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า พวกผู้ประกอบการรถ EV เนี่ยเข้ามาซื้อที่ดินตั้งโรงงาน supply chain ต่างๆเริ่มตามเข้ามานะครับมันยังไม่เห็นในงบนะครับจะเห็นอีกทีเนี่ยน่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไตรมาสที่4เนี่ยออเดอร์ยอดขายที่ดินเก่าๆที่เขาสะสมมาเนี่ยมันอั้นมามันก็เข้าไตรมาสที่4แล้วล่ะนะฮะไตรมาสที่4ยอดขายน่าจะดีมากยอดโอนเลยนะฮะไม่ใช่ยอดขายนะยอดโอนเลยนะแล้วตอนนี้ยอดขายก็ดีมากแล้วปีหน้าเนี่ยยอดโอนก็คงจะไล่ตามมาเรื่อยๆเป็น
อืม
step นะครับก็ประกอบด้วยบัตรแข็งด้วยนะฮะอาจจะเร่งการตัดสินใจของผู้ลงทุนต่างชาตินะครับในเรื่องของการซื้อที่ดินในเรื่องของการซื้อเครื่องจักรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัว WHA ผมเชื่อว่าน่าจะไปต่อได้นะฮะนอกเหนือจากในเรื่องของรถ EV นะฮะก็จะมีกลุ่มทุนซาอุนะกลุ่มทุนอาหรับอีกนะครับที่หลังจากเรารื้อฟื้นความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ให้ข่าวนะครับเตรียมที่จะลงทุนในไทยซึ่งก็สอดคล้องกับที่ผมไป company visit อย่างตัวหุ้นปิ่นทองนิคมปิ่นทองมาเนี่ยนะครับก็ confirm ในมุมเดียวกันนะครับว่าจับตาดูนักลงทุนซาอุนะฮะที่จะเข้าไทยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเรียบๆเคียงๆเข้ามาคุยแล้วเพราะฉะนั้นตัวพี่ใหญ่อย่างตัว
อืม
WHA เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ในมุมของตรงนี้นะครับแล้วก็อีกมุมนึงนะครับก็คือ เรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ WHA ก็ไปเกี่ยวกับเขาด้วยหน่อยนึงนะฮะมีชื่ออยู่ในผู้ผ่านคุณสมบัติด้วยก็อาจจะเป็น
ค่ะ
story เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ PE ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างไม่สูงแล้วกันนะครับคือ15เท่าเท่านั้นเองนะฮะสำหรับตัว WHA PE เป็น forward PE ปีหน้านะครับมาดูกราฟบ้างนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นแท่งเขียวขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะเบรกจุด high เดิมที่ทำเอาไว้ตรง398นะฮะแต่ยังผ่านไม่ได้นะครับทำจุด high ได้แค่396นะฮะวันนี้ก็เลยมีการถูกกดลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นลักษณะที่ ยังไปได้ต่อนะครับเป็นลักษณะที่พยายามสู้อยู่ตรง398ถ้าผ่านได้ถือว่าดีนะตอนนี้แนวรับนะครับขอจุด low เช้าวันนี้คือ388เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าดีดพ้นแถวๆบริเวณ398ได้เนี่ยผมมองต้านถัดไปนะครับสำหรับตัว WHA เองเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ40ขอตรง406นะเป็นต้านแรกนะครับแล้วก็ถัดไปคือ424คือเบรก398ปุ๊บเนี่ย follow buy นะสำหรับตัว WHA นะครับแล้วก็ในส่วนของจุด stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงตรง378นะครับ
อืม
ครับผมอ่ะ WHA ฮะชัดเจนแล้วฮะตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับขอเป็นตัว global นะครับสยาม global นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนะครับที่ผมเชื่อว่าเขา laggard เพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆเนี่ยนะครับอย่างตัว ILM ที่ผมเชียร์ไปเนี่ยก็ลอยขึ้นไปแล้วนะครับตัว Home Pro เนี่ยก็ค่อยๆขยับ sideway up ขึ้นมานะฮะแม้แต่ตัวดูโฮมเองเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ค่อยๆขึ้นกันนะครับขณะที่ตัว global นะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังเคลื่อนไหวเป็นกรอบแคบๆของเขาอยู่เลยเกาะอยู่ตรงเลี้ยงๆอยู่ตรงเส้น200วันนะแถวๆบริเวณ20บาทบวกลบนะฮะขณะที่แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาส4นะฮะน่าจะออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากนะฮะหลังจากที่ไตรมาสที่3เนี่ยก็ทำเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนแต่ก็ถือว่าดีกว่าที่ consensus คาดดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะไตรมาสที่4ผมเชื่อว่าจะดีขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่า1คือพ้นหน้าฝนนะฮะแล้วก็การซ่อมแซมทุกอย่างกลับมา2นะฮะบ้านเนี่ย ยอดโอนบ้านนะฮะจะต้องเร่งนะฮะหนีมาตรการภาครัฐที่จะเริ่มกลับมาใช้นะฮะ LTV เนี่ยในช่วงต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นยอดโอนในไตรมาสที่4เนี่ยจะเห็นยอดโอนเยอะทั้งบ้านและคอนโดนะเพราะฉะนั้น demand พวกวัสดุก่อสร้างวัสดุตกแต่งนะเรียกว่าตกแต่งบ้านแล้วกันนะครับจะเร่งตัวขึ้นในช่วงปลายปีนี้ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้านะครับแล้วก็รอลุ้นในเรื่องของช็อปดีมีคืนได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัว global เองนะผมเชื่อว่านะครับตอนนี้ laggard อยู่แล้วก็ story ดูดีนะครับในเชิงของตัว valuation บ้างนะครับตอนนี้ PE 25 เท่านะก็ถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับกลุ่มนะกลุ่มค้าปลีกส่วนใหญ่จะ 30นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยของตัวเขาเองเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ 28นะเพราะฉะนั้น 25 เท่าตรงนี้ผมถือว่าไม่น่าเกลียดที่จะเข้าซื้อได้นะครับแล้วก็มาดูในเชิงของกราฟบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเขาแกว่งตัวแถวๆเส้น200วันตรง20 บาทบวกลบตรงนี้นะครับก็ให้แนวรับแรกนะครับตรง 19.8 นะ 19.8 เป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับแนวต้านแรกเนี่ยจะเป็นเส้นแนวโน้ม trend line ด้วยแล้วก็เป็นเส้น200วันแบบ SMA ด้วยจะอยู่คาบเกี่ยวกันตรงบริเวณ 20.2 นะเพราะฉะนั้นต้านแรก 20.2 เบรกผ่านได้นะครับถือเป็นลักษณะการเบรกที่สำคัญนะฮะก็จะมีต้านถัดไปตรง 20.8 นะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะตรง
ครับ
19.5 นะครับ
อ้าวนะครับสองตัวนี้ครับเชิญเลยครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ อ่า นักลงทุนก็ถามมาใกล้เคียงค่ะดูโฮมแล้วคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับดูโฮมเนี่ยมันจะกลายเป็นวันนี้นักวิเคราะห์ของเราออกบทวิเคราะห์พอดีนะฮะตัวดูโฮมนะครับก็ไตรมาสที่4อาจจะดูดีขึ้นถ้าเทียบกับ
อ่าค่ะ
Q on Q คือเทียบไตรมาส3เพราะมันช่วง season นะครับแต่ถ้าเทียบ
ค่ะ
year on year เนี่ยนักวิเคราะห์ของเรากังวลนิดนึงคือราคาเหล็กมันลง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ของเรากังวลว่า year on year อาจจะเห็นตัวเลขติดลบได้ นะฮะติดลบ year on year นะครับอาจจะเห็นตัวเลขที่ growth ลดลงนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ดูโฮมอาจจะดูด้อยที่สุดในกลุ่มนะครับถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับตัวดูโฮมตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
pattern กราฟของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะที่ sideway up ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ติดแนวต้านแถวๆบริเวณ 14.5 14.6 บริเวณนั้นยังไม่ผ่านนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าไม่ผ่านในลักษณะนี้เนี่ยคือ high เดิมก็ทำ 14.6 นะครับแล้วเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยพยายามสู้อยู่ตรง 14.5 และถ้าเกิดว่าเป็น pattern ลักษณะนี้คือสู้ไม่ไหวแล้วย่อลงมาเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะที่ ติดแนวต้านเราต้องย่อนะฮะติดแนวต้านเราต้องย่อนะครับลักษณะนี้เนี่ยก็รอที่แนวรับเหมือนรอบก่อนเป๊ะเลยนะฮะอาจจะต้องมีการพักลงมาสักประมาณ 3-5 วันนะครับถ้าเกิดว่าไม่กลับขึ้นไปสู้ตรง
ค่ะ
14.5 อีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับแรกนะครับแนวรับแรกผมอยากให้ดูนะครับแถวๆบริเวณ 14.1 ก่อนนะ
ค่ะ
14.1 นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับคือ 13.8 และจุดสำคัญจริงๆเนี่ยคือเส้น trend line ของเขานะครับจะอยู่ตรง 13.6 นะ 13.6 นะก็ย่อนะครับไปย่อรอย่อข้างล่างดีกว่านะครับก็คืออย่างที่บอกคือเขาอาจจะดูไม่ได้เด่นเทียบกับเพื่อนๆ
อืม
นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านะฮะกลุ่มวัสดุก่อสร้างวัสดุตกแต่งบ้านเนี่ยน่าจะไปได้ดีสำหรับในรอบนี้นะครับเพียงแต่ว่าให้พักลงมาก่อนดีกว่านะครับยกเว้นว่าเขาสู้คือสู้ทะลุ
ค่ะ
14.5 ขึ้นไปเลยนะครับลักษณะนั้นนะครับลักษณะนั้นเนี่ยแนะนำให้เป็นลักษณะการ follow buy ได้นะครับก็จะมีเป้าแนวต้านถัดไปเนี่ยในกรอบ up trend line channel นะครับ จริงๆจะอยู่แถวๆ 15.1 นะฮะแต่ถ้าตัวเลขกลมๆก็ขอสัก 15 บาทนะครับก็คือทะลุ 14.5 เล่นเก็งกำไรนะครับเป้าอยู่ตรง 15 อยู่ตรง 15 บาทนะครับ
ค่ะ ตัวต่อไป TTA ค่ะ
ครับตัวเรือ TTA นะฮะตอนนี้ไม่ค่อยพูดถึงกันมานานนะครับ
อืม
ค่ะ
pattern graph ตัว TTA เนี่ยจริงๆภาพระยะกลางคือ แนวโน้มขาลงนะกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยเรียงตัวเป็นขาลงนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอเขายืนเหนือ
อืม
8 บาทได้นะครับมันจะเป็นลักษณะที่เริ่มหยุดการทำ new low นะฮะแล้วก็กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเริ่มที่จะสู้นะสู้กลับนะฮะ3วันถึง15วันเริ่มที่จะสู้กลับแล้วก็ตัดขึ้นนะฮะตัดตัวกลุ่ม30วันถึง60วันขึ้นนะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ คงจะเป็นลักษณะการช้อนตัวขึ้นแล้วก็ sideway up ขึ้นทดสอบจุด high เดิมที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ตรง 8.5 ก่อน นะ 8.5 นะครับถ้าเกิดว่าเขาพ้น 8.5 ได้ตรงนั้นน่าสนใจนะครับสำหรับนักลงทุนที่มองในเรื่องของการเก็งกำไรนะฮะเพราะว่ายอดถัดไปนะยอดถัดไปเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงบริเวณ
ค่ะ
8.85 แล้วถ้าลองตีเส้นนะครับจะเห็นว่า Up Trend Line Channel รอบเล็กๆรอบนี้เนี่ยอยู่ตรง 8.8 แล้วบังเอิญนะฮะบังเอิญเส้น 200 วันแบบ EMA อยู่ตรง 885 พอดี เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะเป็นต้านสำคัญที่หลายๆเส้นเรากองรวมตัวกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพ้น 8.5 อาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นๆ เพื่อขึ้นไปหาแนวต้านแถวๆบริเวณ 8.8 นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่พ้น 8.5 นะครับเป็นลักษณะการ sideway ลักษณะนี้เนี่ยดูที่แนวรับนิดนึงนะครับผมว่าอาจจะมีการย่อๆก่อนขึ้นนะครับแถวๆบริเวณ 825 820 นะครับแล้วก็
ค่ะ
stop loss เผื่อปิดทางไว้นิดนึงนะครับตรง 8 บาทนะครับ
อืมค่ะตัวต่อไปนักลงทุนถาม JDF ล่ะคะ
เจดีฟู้ดนะฮะ
JDF
อ่า
อืม
ค่ะ
ตัว JDF นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามา IPO ไม่นานนะครับก็เป็นลักษณะที่ เรียกว่า low เดิมที่เขาทำเอาไว้เนี่ยใน IPO เนี่ยนะฮะอยู่แถวๆ284 แล้วรอบนี้เนี่ยก็ลงมาแตะ low แถวๆ282 284พอดีนะฮะคือเรียกว่าลงมาทดสอบ low เดิมนะครับแล้วก็ช้อนตัวขึ้นนะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะครับขอรอลุ้นอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือจุดที่เขาตัดลงมาก่อนหน้านี้แถวๆบริเวณ320ได้เนี่ยนะครับถือว่าขาลงอาจจะจบนะครับแล้วอาจจะมีเป็นลักษณะ rounding bottom ขึ้นไปนะครับคือเป็นลักษณะจานหงายแอ่งกระทะหงายขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านสำคัญดูแถวๆ320นะครับพ้น320ได้ pattern rounding bottom น่าจะเกิดนะครับแล้วก็มองแนวต้านถัดไปแถวๆบริเวณ 3.5 นะ 3.5 นะครับตอนนี้นะครับคงเป็นลักษณะการ sideway เพื่อรอขึ้นทดสอบ 3.2 อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ย ดูตรงบริเวณ 305 แล้วก็ 3 บาทถ้วนนะครับ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะ
ค่ะ
stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะฮะ
อืม
ตรงบริเวณ 2.92 นะจุด low นะ 2.92 จุด low ของย้อนหลังไป 3 วันนะครับ
ค่ะ ตัวต่อไป OSP ค่ะโอสถสภาค่ะ
ครับตัวโอสถสภานะครับก็เป็นลักษณะที่ภาพระยะกลางก็เป็นขาลงเหมือนกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มช้อนตัวขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยเริ่มที่จะดูดีขึ้นนะครับเริ่มที่จะยืนเหนือกลุ่มระยะยาวได้ละนะครับตอนนี้เป็นลักษณะการช้อนตัว
อืม ค่ะ
sideway up ขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชันมากนะครับก็จะมีแนวต้านเนี่ยบังเอิญนะครับถ้าตีกรอบ Up Trend Line Channel รอบนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมันจะพอดีกับจุดเดิมที่เขาตัดลงมาเป็นแท่งแดงใหญ่ๆก่อนจะเป็นขาลงหนักๆรอบล่าสุด
ค่ะ
นะครับก็คือแถวๆบริเวณ 29.75 หรือตัวเลขกลมๆก็ 30 บาทนะอยู่แถวๆ30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นต้านสำคัญนะพ้น 30 บาทได้เนี่ยก็คืออาจจะกลับไปยืนจุดที่เขา sideway ก่อนจะลงรอบใหญ่ๆรอบล่าสุดนะครับซึ่งบังเอิญเนี่ยจะอยู่ในกรอบของกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันทั้ง SMA และ EMA พอดีนะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณตั้งแต่ 31 บาทถึง 32 บาทนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านคือ 30 ผ่านได้ขึ้นไปตรง 200 วันตรง 31 ถึง 32 นะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่าน
ค่ะ
30 นะครับไม่ผ่าน 30 นะครับแนวรับนะครับแนวรับนะครับตอนนี้อยู่ที่แนวรับพอดีนะครับคือจุดที่เขาพยายาม เบรกขึ้นมานะฮะรอบล่าสุดคือ
ค่ะ
28.75 นะ
ค่ะ
28.75 นะครับคือ high สำหรับรอบ sideway เล็กๆตรงนี้เนี่ยแล้ววันเมื่อวานนี้เนี่ยพยายามสู้ขึ้นมาอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลุด 28.75 คือหลุดจุดที่เขาเบรกขึ้นมานะฮะก็ลงไปรอรับข้างล่างดีกว่านะแถวๆบริเวณ 28 บาทนะครับ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะครับจุด low ที่ทำเอาไว้แล้วก็บังเอิญมันจะใกล้ๆกับที่เป็นลักษณะของ Up Trend Line Channel ก็คือแถวๆบริเวณ 27.5 นะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
อ่า อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ